โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาในหัวข้อที่ว่าได้เวลาเล่นฮีโร่ตัวที่ 2 กันแล้วครับ หลายคนงงอะไรกันป๋า คนเราก็เล่นฮีโร่เป็น10ตัวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอทำไมต้องมาเล่นฮีโร่ตัวที่ 2 ด้วย คืองี้ครับ ปกติเนี่ยเราจะเล่นฮีโร่ main 1ตัวถูกป่ะ เช่นบางคนเล่น assassin เนี่ย ก็ main นาคอสไปเลยยาวๆ เล่นเก่งอยู่ตัวเดียว แล้วคราวนี้เนี่ย มันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นคือเหตุการณ์ Ban and Pick ที่จะใช้ในการแข่งครับ หมายความว่าถ้าคุณเข้ารอบลึกๆไปได้ คุณอาจจะมีสิทธิ์โดนแบนฮีโร่ที่เล่น และโดนแย่งเลือกตัวที่เล่นครับ ยังงงใช่ไหม คืองี้เวลาแข่งเนี่ย มันจะมีโหมดใหม่เป็นโหมดทัวร์นาเมนต์เนี่ยแหละ ในอนาคตนะ คือพอเข้าปุ๊บ เริ่มมาแต่ทีมผลัดกันแบนหนึ่งตัว แบนคือห้ามเลือกตัวนั้น เช่น ผมบอกว่าทีม A ทีมป๋าเองบอกว่า ผมขอแบนนาคอสครับ แปลว่าทั้งทีม A ทีม B ห้ามเล่นนาคอส ทีม B บอกว่า อ๋อได้แบนนาคอสใช่ไหม งั้นผมแบนแบทแมน อ้าว แบทแมนกับนาคอสโดนแบน เหตุการณ์คืออะไรครับ เหลือ assassin ให้เล่นอยู่ 2 ตัวคือน้องเนยกับด้วง หมายความว่าถ้าใครเล่นตำแหน่ง assassin เนี่ย ควรจะเล่นเป็นอย่างน้อย 2 ตัวครับ เนี่ยฮีโร่เนี่ย assassin ต้องเป็นน้อย2ตัวคือนาคอสเมนแน่ๆอยู่แล้ว อีกตัวนึงเนี่ยอาจจะเป็นคลิกแน็กหรือแบทแมนก็ได้ ซึ่งเอาจริงแล้วถามว่าแบทแมนจะโดนแบนไหมก็ไม่ค่อยนะฮะ ถ้าจะโดนจริงจะเป็นนาคอสโดนซะมากกว่า คือการแบนเขาจะเลือกแบนตัวที่มันมีผลกับเกมเยอะๆ นาคอสเนี่ยโดนโอกาสโดนสูงมาก นั่นคือตัวที่1นะครับ เหตุผลคือ พอเรามีการแบนการ pick เกิดขึ้นเนี่ย pick ก็คือการเลือกตัว เลือกได้แค่ตัวเดียวห้ามซ้ำกันนะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นสมมติว่า คราวนี้งานหยาบเลย นาคอสโดนแบนไป เราเล็งแล้วอ่ะเราจะเลือกแบทแมนละ แบทแมนเป็นของเรา ฝั่งตรงข้ามได้เลือกก่อน เขาดันเลือกแบทแมนไป แอดทีมเราหงอยนะฮะ นาคอสก็โดนแบน แบทแมนก็โดนเลือก ทำไงดี ก็ต้องฝึกเล่นบัตเตอร์ไฟกับคิกแน็กครับ เพื่อเป็น assassin ของทีมเรา นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในงานแข่งนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ป๋าจะบอกคือว่าถ้าเล่น ROV อยู่เนี่ย ควรเริ่มฝึกตัวเก่งตัวที่ 2 หรือ 3 เอาไว้ได้แล้วครับ จะมาเก่งกับตัวเดียวโคตรเทพแม่ขิงๆไม่ได้แล้วครับ เช่นหนูเราบอกว่าผมเทพนาคอสขั้นเทพนะแข่งในโหนาคอสผมนี่ อันดับหนึ่งในใต้ล่าใครก็หยุดไม่ได้ ถึงวันแข่งปุ๊บ รอบ 16 ทีม ทีมตรงข้ามบอกแบนนาคอสครับ ชิปเป่ง เล่นตัวอื่นก็ไม่เป็นครับ ดังนั้นเนี่ยฮีโร่ที่ควรจะเล่นเป็นก็มีเยอะนะฮะแต่ละสาย เดี๋ยวป๋าจะทำคลิปช่วงพิเศษเตรียมการแข่งคือช่วง Ban and Pick เอาไว้สำหรับการแนะนำตัวที่น่าใช้ในงานแข่งครับ ใครที่รอดูอยู่รอดูได้นะครับส่วนวันนี้แค่บอกไว้ว่าได้เวลาที่จะต้องเล่นฮีโร่ตัวที่2กันแล้วครับหรือเอาให้ดีก็เล่นตัวที่3เลยนะฝึกให้โปร 3-4 ตัวไว้ เพื่อที่งานแข่งนี้จะได้ไม่โดนแบนไม่โดนแย่ง pick กันครับ สำหรับคลิปนี้paluckขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม